ครับพักกันแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยในกระพักนะครับ ครับ วันนี้มายูน ในป่าสวนยางนะครับ ก็พอดีจะเอา อันนี้ครับ เอาต่อนะครับ ต่อปูนนะครับ มาตั้ง หล่อผึ้งนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสดีนะครับ ก็จะแชร์ประสบการณ์ ในการ หาทำเลนะครับ ในการวางรังผึ้งนะครับ แชร์เป็นประสบแชร์ประสบการณ์ให้ สำหรับคนที่สนใจนะครับ หรือว่า มือใหม่นะครับที่กำลังคิดจะ เลี้ยงผึ้งนะครับเลี้ยงผึ้งป่า ให้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า ผมจะเลือกทำเลแบบใดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอ่าหนทางนะครับ เป็นเป็นเป็นทางนะครับ ทางรถ อันนี้ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ หนึ่งจุด นี่นะครับ นี่นะครับ แถวใต้ต้นไม้ใหญ่นี่นะครับหนึ่งจุด แล้วก็ นะครับ ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็เลือกตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่หนึ่งจุดนะครับ นี่ ผมผมนี่นะครับ ครับจะเรียกทำเลแบบนี้นะครับ ข้างบนเป็นป่านะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ก็ จะหื้อหันออกไปทางนี้นะครับ นี่ นี่นะครับหันออกไปทางนี้ นี่นะครับ ช่องบินนะครับ ผมจะวางตรงนี้เลยนี่ครับ อาจจะวางตรงนี้นะครับ นี่ วางตรงนี้แล้วหันหน้าออกไปทางนี้นะครับ ยังมีช่องบินขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับ ตอนนี้ ได้ทำการวาง หมดแล้วนะครับห้าชุด นี่นะครับ ไปดูทำเลที่ผม เลือกที่จะวางนะครับ นี่ข้างหลังเป็นบ่อน้ำนะครับ นี่เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ อ่าข้างบนนี่ก็เป็นคันนะครับ เป็นคันบ่อ ผมก็จะวางนี่นะครับ นี่อันนี้ใต้ต้น อ่าขนุนนะครับ นะครับ จะวางใกล้กับต้นขนุนเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีวิธีการก็คือเรียกหันหน้าออกไปตั้ง นี่นะครับ เรียกหันหน้าออกไปตั้งที่มันมี ช่องบินนะครับ นี่ นะครับ ผมก็จะเลือก ทำเลในการวางแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ ทำเลในการวางนะครับ นี่ลมทั้งวันนะครับ แล้วก็หันหน้าออกไปทางนี้นะครับ อ่ามีช่องบินนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ทำเล อ่า เก็บจะ เปลี่ยนทำเลทองเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ ดูอีกสองรัง ครับ สองรังก็เป็นคันหลุมเหมือนกันนะครับ วางใต้คันอ่าวางบนคันหลุมเลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีต้นกล้วย อันนี้ต้นลิ้นจีนะครับ ห่มมากนะครับนี่นะครับ ผมก็จะวางใต้ต้นลิ้นจีเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ซึ่งทำเล ทำเลก็จะหันออกตั้งโล่งตั้งตั้งที่โล่งนะครับ นี่ หันปากรูออกตั้งที่โล่งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ข้างล่างก็ติดน้ำนะครับ ติดน้ำติดบ่อน้ำนะครับ ไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ อีกหลังหนึ่งนี่เอาวางใต้ ใกล้กับต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังเป็นต้นมะนาวนะครับ นี่ ใต้ต้นกล้วยก็น่าจะห่มอยู่นะครับ ก็หันหน้าออกไปตั้งที่โล่งๆนะครับ นี่ เป็นช่องบินนะครับ จะเน้นมากครับไม่เน้นช่องบินนะครับ นี่นะครับวางแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็มารอดูผลนะครับว่า อ่า กี่วันนะครับ มันถึงจะมีผึ้งมาเข้านะครับ เดี๋ยวมาติดตามชม อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกสองหลังอยู่ข้างบนนี่นะครับ นี่ ใต้ต้นบะขามนะครับ นี่ วางไว้เลยนะครับ นี่ นี่คือทำเลนะครับ ทำเลค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่อีกหลังนึงนะครับ นี่ เป็นทำเลที่เหมาะมากนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมาที่ตามดูกันนะครับ ว่าใช้เวลากี่วันนะครับ จะมีผึ้งมาสำรวจนะครับ ต่อปูนนี่เป็นต่อไม้นะครับ แต่แปลง ทำเสร็จแล้วได้หลายเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ